สวัสดีครับ แม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้มีกระบะ สี่ ประตูนะครับ ดี บี แอล Wildtrak สี่คูณสอง หก เอ ที นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Single Turbo นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าชุดแต่งนะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็ ออปชันนะครับที่มากับเจ้า Wildtrak เนี่ยน่าใช้ขนาดไหนนะครับก่อนรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยเดี๋ยวไปชมรอบคันกันนะครับว่ามันหล่อขนาดไหนกับเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับ คันนี้นะครับมีการติดตั้งชุด Raptor นะครับหรือ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะลูกค้าหลายๆท่านนะครับเลือกที่เลือกที่จะแต่งเป็นชุด Y ชุด Victor นะครับชุด Raptor นี่เป็นอีกหนึ่งชุดแต่งนะครับที่โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak นั่นเองนะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นฟอนต์ FORD นะครับแบบเหมือน Raptor เลยนะไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ดวงมีให้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะลูกเล่นของเขาเนี่ยคือเลือกไฟด้านบนได้จะเป็นสีส้มหรือสีขาวนั่นเองนะครับส่วนไฟหน้านะครับที่จะได้มานะครับเป็นไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับหรือว่าเรียกกันติดปากว่า C-clamp นะครับหรือว่าไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะครับจะมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับด้านล่างกันบ้างไฟตัดหมอกนะครับแปรผันตามพวงมาลัยเลยนะตัวนี้นะอ่าเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยชุดแต่งนะครับคันนี้นะครับใส่กันชนหน้าเป็นของ Raptor นะครับลูกเล่นเหมือนกันนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีดำนะครับหรือสีดำเงาก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับอันนี้สามารถเลือกได้นะเดิมๆนะครับจะเป็นสีโครเมียมให้เหมือนกับ Raptor นั่นเองนะห่วงลากจูงนะครับมีให้ทั้งสองห่วงเลยนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak ของเรานั่นเองนะครับอ่ะมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อนี่ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเดี๋ยวนี้นะเราไม่ต้องมานั่ง ติดซิลิโคนแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นชุดครอบนะครับเราเข้าเข้าไปนะครับแล้วก็ไขน็อตนะรถไม่มีรอยแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถถอด ให้มันเหมือนเดิมได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับชุด เอฟ ยี่สิบสอง นั่นเองนะช่วงล่างนะครับเป็นปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะคะหน้าดิสหลังดิสเลยนะครับจากเจ้า Wildtrak ได้โช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube ด้วยส่วนแม็กและยางนะครับเป็นแม็กขอบสิบแปดนั่นเองนะนี่ล้อนะครับอลอยสีเทากาไฟนะครับจับคู่มาอย่างกับยางกู๊ดเยียร์สองหกห้านะครับ ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับนี่อ่ะสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้อ่ะพร้อมใช้งานเลยนะครับเพราะว่า แม็ก สิบแปด เนี่ยเป็นแนวออฟโรดอยู่แล้วนะครับอ่าบางคนจะแต่งแบบออฟโรดนะครับหรือออฟโรด ตัว Wildtrak เนี่ยเน้นออฟโรดนะครับอ่ะ แก้มข้าง single turbo ระบายความร้อนจากตัวของเครื่องตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้านะเป็นตัวแบตแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับหม้อน้ำแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้บอกเลยว่าเสถียรมากๆนะแล้วก็นิยมใช้กันนะครับสำหรับเจ้า Ranger นะครับรุ่นใหม่ๆของเรา กระจกนะครับ ตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนไฟฟ้าด้วย จุดเด่นนะครับหรือลูกเล่นนะครับ ตัวครอบจะเป็นสีเทากาไฟตัดกับไฟ แอล อี ดี หล่อๆนะครับทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยมันสว่างมากๆเลยนะ ฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ นี่ กันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วของแท้จาก Ford เลยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับเป็นระบบ Smart Keyless นะครับ เราจะมีกุญแจรีโมทให้ถึงถึง สอง ดอกเลยนะ ส่วนตัวกุญแจนะครับ เราไม่ต้องปลดล็อกเนิร์ดหรือว่าไปกดนะ เรามีกุญแจอยู่กับตัวสามารถเปิดรถได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกรถนะเพียงแค่ปลายนิ้วแตะเข้าไปนะก็สามารถล็อกรถได้เลยนะครับ นี่อีกหนึ่งจุดเด่นเลย ที่เหยียบด้านข้างตัวรถเนี่ยในรุ่น Wildtrak ขึ้นไปนะครับสำหรับ Wildtrak นะจะเป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดสีโครเมียมเลยเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เขานะครับ มาพร้อมกับจุดเด่นราวหลังคานะครับ สีโครเมียมใช้งานได้นะครับ นี่ขณะรถวิ่งนะครับได้ถึง แปดสิบ กิโลเลยนะครับขณะจอดนะครับได้ถึง สองร้อยห้าสิบ โลเลยนะลูกค้านะครับสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับ นี่อีกหนึ่งจุดเด่นเลย sport bar นะครับสี two-tone สีเทากาไฟตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลย มัดของได้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ บอกเลยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ ที่นิยมนำไปใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส Sport นะครับ หรือว่า Raptor แข็งแรงทนทานแล้วก็สีสันสวยงามด้วยนะครับ ฝาถังน้ำมันนี่ใช้งานง่ายเพียงนิ้วกดนะครับ ก็สามารถเติมน้ำมันได้แล้ว บี เจ็ด บี ยี่สิบ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ ช่วงล่างของเรานะครับ ก็จะเป็นโช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเองนะ ตัวแหนบเนี่ยแผ่นบางสี่เส้นรับน้ำหนักได้เกิน หนึ่งจุดสาม ตันด้วยนะครับ ที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเลยนะครับอ่ะไฟท้ายในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น two-tone เหมือนตัวสปอร์ตเลยนะ ไฟ แอล อี ดี ตัดกับไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สว่างมากๆ ไฟเบรกรุ่นที่ สาม จะอยู่ตรงมือเปิดนะครับ โลโก้ Wildtrak ที่ขาดไม่ได้เลยนะ นี่ก็จะมีโลโก้นะครับ พร้อมกับกล้องนะครับ ตัวนี้จะ sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ปั๊ม Ranger มีให้นะครับกันชนท้ายสี two-tone นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ นี่สีเทากาไฟตัดกับสีดำอ่าแล้วก็แล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะครับ เตือนการชนนะครับ มีให้ยางอะไหล่มีให้ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ และสิ่งที่ได้มานะครับ บอกเลยว่าอันนี้ก็ของเดิมคืนให้ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ ในรุ่น Wildtrak จะมีช่องชาร์จไฟให้นั่นเองนะครับ สิบสอง โวลต์กับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดเลยนะครับ และก็อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามา roller lid ไฟฟ้าจากโรงงานนะครับ อันนี้คือจากโรงงานนะ เราสามารถนะครับเลื่อนนะครับผ่านตัวเจ้ารีโมทได้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานและรับประกันนะครับ ห้า ปีด้วยนะนี่โอเคมาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้เลยแอร์แบ็กของเจ้า Wildtrak ได้ถึง เจ็ด ลูกเลยด้วยนะครับอ่ะเบาะจุดเด่นเลย ตัวนี้นะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายด้วยได้สีเหลืองหรือสีส้มนั่นเองนะครับมาพร้อมกับนี่โลโก้ Wildtrak นั่นเองเป็นเบาะนะครับ ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางด้วยนะครับอ่ะไม่พอเท่านั้น หน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ ด้วยนะครับ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ Air Auto Wireless Charger มีให้ Type C มีให้นะครับ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดเลยนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็เป็นจุดเด่นของเขาด้วยนะ จะเดินได้ด้วยได้สีเหลืองเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ ตัว Cruise Control มีให้นะครับ แต่ว่าตัว หก เอ ที จะยังไม่มี Adaptive Cruise Control นั่นเองนะ จอด้านหลังเรือนไมล์ดิจิตอลขนาด แปด นิ้ว ปุ่ม Push Start มีให้ไฟหน้าแบบออโต้อ่ะ นี่คือยังไม่หมดนะ แจ้งลูกค้าก่อน เพราะออปชั่นสำหรับตัวนี้เยอะมากๆนะ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับ สเปครถนะครับ ตัวรถนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับ มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน เลย หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้นะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับ เพียงแค่ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปหรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ หรือแม็กติดต่อกลับไปหรือว่าสายด่วนมาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปชมรุ่นไหนนะครับ ติดตามกันคลิปนี้ฝาก ดี บี แอล นะครับ Wildtrak นะครับ ตัวนี้นะ เพิ่มสีอีก หนึ่งหมื่น ได้สีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลย โอเค คลิปนี้ไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ